เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีโต้ฝ่ายค้านนะคะตอบไม่ตรงประเด็นค่ะขณะเตือนสจสสพูดจาควรที่จะใช้คำสุภาพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยก่อนการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่สามกรณีที่ฝ่ายค้านออกมาระบุว่านายกรัฐมนตรีตอบไม่ตรงคำถามนั้นซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าตอบตรงไม่ตรงแต่ตอบด้วยหลักการกว้างๆหลักการใหญ่ๆที่มีรายละเอียดออกมาซึ่งเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงนายกรัฐมนตรีมีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วแต่บางครั้งการตอบไปก็ไม่เกิดประโยชน์เมื่อถามว่าอะไรเป็นข้อมูลใหม่หรือไม่ในการอภิปรายครั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่มีเลยไม่มีจากที่เคยทราบมาก่อนเลยถามแล้วถามอีกพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำซากเมื่อถามว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีอยากจะขอในการอภิปรายเรื่องการพูดจาในสภานั้นนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าก็อยากให้พูดจากันให้สุภาพเรียบร้อยเป็นคนไทยด้วยกันควรจะมีมารยาทกันบ้างโดยเฉพาะสภาที่ถูกเรียกว่าสภาผู้ทรงเกียรติแห่งนี้ตนให้เกียรติทุกคนควรจะให้เกียรติกับสถานที่บ้างทำงานก็ดีสถานที่ทำงานก็ดีสะดวกสบายกว่าคนอื่นตั้งเยอะก็ควรที่จะเป็นสุภาพชนที่เข้ามาในพื้นที่นี้ส่วนช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีปฏิเสธตอบคำถามนะคะเรื่องการควบคุมอารมณ์ได้ดีในการอภิปรายรวมถึงกรณีของเหรียญลุงป้อมที่นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐจะทำขึ้นด้วยและก็เดินขึ้นห้องประชุมในทันทีค่ะ ขณะที่พิธาก็ฉานายกรัฐมนตรีจะใช้พรบคอมปิดปากฝ่ายค้านไม่สมเป็นชายชาติทหารส่วนเรื่องของสถาบันยืนยันจะไม่ทำให้เสื่อมเสียแน่นอน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันถึงความเข้มข้นของการอภิปรายไม่ไว้วางใจพร้อมให้กำลังใจคนที่อภิปรายไปแล้วและคนที่กำลังจะอภิปรายในลำดับถัดไปค่ะขอให้มีสมาธิมีการยกตัวอย่างนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสก้าวไกลที่ถูกยั่วโมโหแต่ก็ไม่ตอบโต้ก็ขอให้ทุกคนยึดประโยชน์ของประเทศชาติทั้งนี้นายพิธาตั้งข้อสงสัยไปถึงการอภิปรายที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ตอบไม่ตรงคำถามโดยเฉพาะเรื่องของการใช้นิติรัฐนิติธรรมเอื้อพวกพ้องโดยการอภิปรายวันนี้ก็จะมีเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายใช้อำนาจรัฐเอื้อพวกพ้องนายทุนที่ทำให้ประเทศเสียหายส่วนกรณีคำถามของนางสาวอมรรัตน์โชปมิตรกุลสสของพรรคเรื่องของภาษีค่าน้ำค่าไฟบ้านพักฟรีนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบโดยตรงแต่กลับถูกนายสุพรอัฏฐาวงศ์ฟ้องผิดพรบคอมพิวเตอร์จึงขอถามกลับไปยังนายกรัฐมนตรีว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการใช้พรบคอมมาปิดปากฝ่ายค้านและถ้าดำเนินคดีจริงก็ถือว่าไม่สมเป็นชายชาติทหารในการทำหน้าที่สสของนายกรัฐมนตรี ในการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ทางนี้ยืนยันด้วยว่าไม่หวั่นกลัวฝ่ายรัฐบาลจะเอาผิดและดำเนินคดีโดยเฉพาะเรื่องของสถาบันเพราะยืนยันว่าไม่ได้อภิปรายสถาบันแต่อภิปรายนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลตามญัตติจึงจะไม่ทำให้สถาบันเสื่อมเสียอย่างแน่นอน ไปปิดท้ายกันที่ประธานสภาอุตสาหกรรมมองโครงการทั้งเราชนะและคนละครึ่งจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายและก็สร้างความเชื่อมั่นหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะวันนี้รัฐบาลเริ่มโอนเงินสิทธิ์โครงการเราชนะให้กับประชาชนทั่วไปที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแล้วก็มองว่าส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับร้านค้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการใช้จ่ายการใช้เงินซื้อสินค้าที่จำเป็นซึ่งถือว่ามาเชื่อมต่อจากโครงการคนละครึ่งที่จะสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมนี้ค่ะโดยโครงการคนละครึ่งถือว่าช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศก็เริ่มคลี่คลายแล้วรัฐบาลต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.